สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับหลุนชูโชคทวีทรัพย์นะครับผม พามาดูโคกหนองนาโมเดลนะครับผม เป็นสระรูปร่างทรงพีฟอร์มสวยๆนะครับผม นี่ โค้งเว้านะครับ เป็นสั้นเป็นบากเป็นตะผักย่างงามเลยนะครับ บนพื้นที่น่ารักน่ารักนะครับผม หนึ่งไร่นะครับ พามาเมืองเลยว่าทรงพีฟอร์มมันเป็นจังไดนะครับว่า เป็นหยังเฮาจังเฮ็ดทรงพีฟอร์ม นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับทรงพีฟอร์มนี่นะครับผมเกิดจากการเลียนแบบ ของ อ่าแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับผม เฮ็ดให้มันเกิดโค้งเกิดเว้านะครับผม มันเลียนแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ซึ่งข้อดีของมันนะมีหลายอย่างแห้งนะครับผมบ่ว่าจะเป็นนะครับผม เฮาได้ขอบฟังหลายขึ้นนะครับเฮาได้ขอบฟังหลาย เฮาได้สะหลายสเต็ปนะครับก็คือหลายระดับนะครับมีทั้งลึก มีทั้งตะพักนะครับผมแล้วก็มีทั้งกลางกลางก่อนจะมาตื้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสระทรงพีฟอร์มเนี่ยเป็นสระทรงที่สวยงามนะครับผม แล้วก็สามารถ ออกแบบให้เข้ากับ แปลงที่ดินของท่านได้ทุกขนาดทุกรูปร่างนะครับบ่ว่าจะเป็น ทรงยาวนะครับผมทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผานะครับ สามารถปรับได้กับทุกพื้นที่เลยนะครับผม อย่างเช่นแปลงนี้ครับผม ที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผานะครับ ได้สระออกมาเป็นทรงพีฟอร์มบ่ได้เฮ็ดหนองครับตัวนี้มีแต่สระกับโคกนะครับขุดดินจากสระขึ้นมานะครับถมขึ้นด้านข้างนะครับผม แล้วก็นะครับ ใส่ด้านบนเป็นที่อาศัยนะครับผมสำหรับแปลงนี้นะครับผมเจ้าของแปลง เพิ่น จะเฮ็ดเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผมในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับผมโดยที่มีสระอยู่หน้าบ้านนะครับ ขอบคางทางเขาเพิ่นนะครับจัดไว้อยู่ประมาณหกเมตรนะครับผมจากริมขอบเข้าไป นะครับถึงแนวเขตที่ดินนะครับ โอ้สวยงามนะครับผมบรรยากาศฟังผุ่นก็จะเป็นทงหน้านะครับ ติดกับถนนใหญ่ด้วยนะครับผมทางเขามาห่างกันน้อยเดียวเองนะครับ โอ้สวยงามสวยงามขุดได้งามครับแปลงนี้ บ่ว่าจะเป็นส่วนโค้งส่วนเว้านี่ เพิ่นเฮ็ดได้งามหลายนะครับ ย้ำมาเบิ่งฟังข้างหลังครับผม ข้างหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับเป็นเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับ ตัวนี้พื้นที่อยู่อาศัยอยู่ด้านทิศตะวันตกเนาะเพิ่นอยากได้สระอยู่ อ่าด้านทิศตะวันออกนะครับผมแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่กลางแปลง ตัวนี้ก็ขุดแบบเก็บต้นไม้ไว้นะครับ ที่ดินด้านในก็ ถมให้เรียบร้อยนะครับผมขุดดิน ขุดดินจากสระลูกนี้นะครับผม ขึ้นไปถมให้ด้านบน นะครับตัวนี้เป็นดินอ่า ดินเหนียวปนกรวดนะครับผมจะบ่ค่อยมีการพังทลายลงนะครับผมแต่มีการชะล้างนะครับของนาดินเป็นเรื่องปกตินะครับที่มีให้ห้อยนะ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นสระไว้ท่องเที่ยวนะครับผมหรือว่าไปพักอาศัยอาจจะบ่แม่นไปเลี้ยงปลาโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินของ อ่า คุณนายมาดามเพิ่นได้สามีฝรั่งเนาะ เพิ่นก็ได้งบมาเฮ็ดบ่อนนี้นะครับผม ก็ขุดตามใจลูกค้านะครับขุดตามใจลูกค้าแปลงนี้ นะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แปลงนี้นะครับให้เครดิตนะครับผมไปทางนะครับ ทีมงาน เอ พี เอ็น Civil นะครับผมหรือว่า เสียโยธินนะครับเฒ่าแก่โยธินนะครับผม ผู้สร้างสรรค์นะครับแปลงนี้นะครับ ขับรถโดยนะครับอาอาจารย์โอสายจกนะครับผมผมได้เฮ็ด อี พี หนึ่งไว้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งนะครับ สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่เพิ่นเริ่มเฮ็ดนะครับ ผมก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับ ทีมงานรถขุดนำกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นทีมงานใดนะครับผมสามารถติดต่อเข้าไปได้เนาะ ทีมงานรถขุดนะครับผมหรือว่านะครับถือใจชื่นชอบผลงานของทีมงานผมนะครับผมกะ สามารถติดต่อเขามาได้คือกันนะครับผมเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมอยากเข้าไปเบิ่งช่องทางการติดต่อมีหม่องใดแน่นะครับผมเบิ่งจากด้านบนได้เลยนะครับว่าจะเป็น Facebook Facebook Fanpage นะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ นะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่องทางที่ท่านกำลังเบิ่งอยู่นี่เป็นช่องทาง YouTube นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมีคนหูจักแล้วนะครับเริ่มมีคนติดตามเริ่มมี เอฟ ซี จากหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับไปยังผู้สนับสนุนหลักนะครับผมเอ้ยบ่เป็นผู้สนับสนุนขอบคุณไปยังทีมงานนะครับผม อ่า ชาวสวนยุคใหม่เนาะน้องน็อตนะครับผม น้องหักน้องแพงอีกผู้หนึ่งนะครับทางอุบลนะครับผมแล้วก็ทางทีมเบานิวผู้จัดการแหวนนะครับ กะ ที่ได้สนับสนุนกันมานะครับผมบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าการมาถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับผมว่าการเฮ็ดโคกหนองนาเป็นจั่งใดสามารถนำสาระความรู้ไปใช้ได้แบบใดแน่นะครับผมก็อยากให้พี่น้องเนาะได้มีพื้นที่เป็น safe zone นะครับผมเป็น safe zone หรือว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนจิตใจนะครับผมหรือว่าอ่าที่ผมใส่บ่อยๆก็คือคำว่าเศรษฐีความสุขนะครับผมเศรษฐีความสุขนะครับอาจจะบ่ได้รวยญ้อนเงินนะครับผมแต่ว่าเฮาร่ำรวยความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพดีนะครับผมนี่คือหลักๆของการใช้ชีวิตเลยนะครับผมลางเทื่อการเก็บเงินได้หลายๆนะครับผมบัดสิมาใช้ชีวิตเป็นอ่าชีวิตของเจ้าของนะครับผมเป็นแนวทางของเจ้าของตัวอายุเองมันก็หลายเกินไปแล้วนะครับกว่าจะกลับมาจะมาเที่ยวจะมาใส่เงินม่วนๆคือสมัยวัยรุ่นมันก็บ่ทันนะครับนี่แหละครับการใช้ชีวิตเนาะของแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับผมแต่สำหรับท่านใดนะครับอยากที่สิวางแผนชีวิตนะครับผมบั้นปลายชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้มีความสุขนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาปรึกษากันได้เนาะอยากมีโคกหนองนางามๆจักอันไว้ท่าใช้ตั้งแต่บ่ทันได้เฒ่านะครับผมมันก็ถามว่าได้ใช้งบหลายบ่เฮาก็สามารถขุดตามงบได้นะครับผมบางคนเพิ่นมีหลายนะครับอ่ามีเป็นร้อยๆไร่ขุดสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่เพิ่นก็บ่ได้เป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเพิ่นต้นก็บ่ว่ากันแล้วก็สำหรับท่านใดที่กำลังอยากเฮ็ดใหม่ๆอาจจะเริ่มต้นด้วยสามไร่ห้าไร่นะครับผมก็บ่มีปัญหานะครับผมเรื่องเงินไว้คุยกันทีหลังได้นะครับมาคุยคอนเซปต์กันก่อนว่าแม่นอยากได้นะครับมาคุยกันได้นะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนี้ให้เลยนะครับผมบรรยากาศดีครับพี่น้องคันได้เฮ็ดมาแล้วนะครับมาอยู่หน้านะเงียบๆนะครับว่าแม่นมันสิเฮ็ดให้เฮาหลงลืมความวุ่นวายในเมืองกรุงไปได้หลายเลยล่ะครับเนาะนี่แหละครับแปลงนี้นะครับให้เครดิตนะครับทางทีมงาน เอ พี เอ็น Civil นะครับผมหรือว่าเสียโยธินนะครับเป็นอ้ายชายอีกผู้หนึ่งนะครับผมที่เอื้อเฟื้อค้ำจุนน้องๆเบิดสุขูสุคนนะครับสลับกับรูปมุมสูงไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นบินรูปมุมสูงแล้วก็ตัดลงใส่คลิปให้เรื่อยๆนะครับผมเพื่อมีท่านใดเพิ่นอยากเบิ่งรูปมุมสูงนะครับหลายๆท่านอาจจะบ่เคยได้เห็นว่ามุมสูงมันเป็นจั่งใดนะครับเห็นแต่เขาถ่ายรูปภาคพื้นดินนะครับความสูงมันจะเป็นจั่งใดมันจะงามบ่นะครับแน่นอนว่ารูปมุมสูงมันงามกว่ารูปที่เฮายืนถ่ายอยู่ข้างล่างแน่นอนล่ะครับผม บ่แม่นว่าจะ อ่าได้เอาโดรนขึ้นถ่ายตลอดนะครับก็จะเป็น <laughs> บางแปลงที่ได้ขึ้นถ่ายให้ เนื่องด้วยสภาพอากาศแน่นะครับผม เนื่องด้วยความพร้อม ของตัวโดรนแน่นะครับผมมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ สำหรับแปลงที่ได้ถ่ายขึ้นก็ถือว่าเป็น แปลงที่อ่านำเสนอได้ให้เต็มรูปแบบนะครับ นี่ ผมงามครับผมงาม ตอนนี้น้ำกำลังลงกำลังใสแล้วเอ้ยกำลังขุ่นว่าซั่นกำลังใส นะครับกำลังใสอยู่ ฤดูกาลหน้านะครับผมที่จะฮอดมานี้แล้งที่จะฮอดมานี้นะครับสำหรับท่านใดยัง ยังบ่ทันได้ลงคิวไว้นะครับผมก็ฝากมาจับมาจองเด้อเพราะว่าคิวมันจะเต็มนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเฮาก็เฮ็ดได้บ่หลายแปลงเนาะ แปลงหนึ่งก็ เกือบๆครึ่งเดือนเข้าไปแล้วนะครับผม ปีหนึ่งมีอยู่สิบสองเดือนเฮ็ดงานได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ ตีไปเต็มที่สิบเดือนนะครับได้เดือนละสองแปลงต่อรถคันหนึ่ง เฉลี่ยแล้วนะครับผม ปีหนึ่งได้แค่ยี่สิบงานนะครับ ก็บ่แม่นงานที่หลายนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ใช้ฝีมือนะครับ ได้แค่ยี่สิบคิวงานสำหรับหนึ่งปีต่อรถหนึ่งคันนะครับผมทีมงานชูโชคมีรถสองคันก็ได้แค่สี่สิบงานนะครับ บ่ได้หลายนะครับผม อาศัยว่านะครับเฮ็ดแบ่งปันกันไปใส่นะครับแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันความสุข นะครับ บ่ได้แม่นอาชีพที่ร่ำรวยนะครับเพราะว่าเป็นการลงทุนที่หลายแรงนะครับบ่ว่าแต่ค่าน้ำมัน ค่าเดินทางนะครับค่ากินค่าอยู่ลูกน้องออยเลอร์ นะครับค่างวด แล้วก็น่าจะลูกจะเมียครอบครัวหลายๆอย่างเนาะ พอแต่เฮ็ดพอแต่กินแต่อยู่ไปเรื่อยๆแล้วครับผม ก็อยากให้พี่น้องนะครับมีความสุขกับการมีโคกหนองนาเป็นของเจ้าของ มีการพลิกแผ่นดินเจ้าของเป็นแผ่นดินทองนะครับเพื่อที่ใส่ กินอยู่ให้ลูกให้หลานได้ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ไปพี่น้องนะครับผมกะ เวลากะหลายแล้วนะครับปกติจะใส่คลิปประมาณคลิปละสิบนาทีนะครับผมเพื่อสิบ่เป็นการเบื่อนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอปิดท้ายนะครับโดยบรรยากาศสวยๆเป็นภาพมุมสูงนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ และก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม ก็ยังมีคิวว่างอยู่ตอนนี้นะครับฝากติดต่อเข้ามาเด้อนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับผมขึ้นให้เบิ่งตามนี้เลยครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อมีหลายช่องทางครับผมสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กดเบิ้งนะครับแล้วก็ กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับผม ไว้มีโอกาสดีๆนะครับผมจะเฮ็ดคลิปขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แล้วก็ กะว่าประมาณพันติดตามเนาะ โอเคครับ มื้อนี้พบพ้อกันส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ